ท่านผู้ชมนะครับฮอดบ้านเจหนึ่งแล้วครับ สำหรับเจหนึ่งนะครับผมจะเป็นตัวใดเนอะในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ 2565 นะครับเปิดศักราชใหม่ครับพี่น้อง ฮอดมาถึงแล้วครับ
ม่อนมีมาหลายอ่ะ
โอ้ เจหนึ่งอยู่พอดีเลยครับผม เจหนึ่งสวัสดีครับ โอ้เห็นยังอยู่เนอกครับนี่
โอ้ยมาใจนี่
น่าสดกับงามคือเก่านั่นละเอาดับโทรทัศน์ไว้แน่นี่เอาเขาบ่ได้เปิดมันคนกับสร้างติ
กำลังสิเปิดกำลังสิเปิดต้องหัน
โอ้ เสียหนึ่งเปิดคนกับสร้าง
อย่างนี้บ่อย่างนี้
เป็นคนกับสร้าง
ต้องสั่งอีกดิ
ครับอ่ะสวัสดีครับเจหนึ่งครับผมเป็นจะไดน้อนะครับผม
เปิดแม่เปิดแม่
สำหรับแนวทางเฮ็ดไว้ละตี
กำลังเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
กำลังเฮ็ดแล้ววันนึงนี่ โอ
บ่มีเวลาไปงานซอยงานบุญเพิ่น
้ ซอยงานเพิ่นใช้สถิติเก่างวดก่อนนะครับได้เก็บไว้บ่สถิติเก่างวดก่อน เจหนึ่งสูตรสามพลัง
สวัสดีครับเจหนึ่งคนที่เอานะ4
อิหยัง
3 2
หมดแล้ว
ใส่ครับสถิติเก่าตัวนี้บ่
ไหนคนกับสั่งสัมภาษณ์ท่านเดียวมั้งนี่
โอ
สัมภาษณ์เลยค้นกับสั่ง
ครับผม
สัมภาษณ์เลย
ชอบ85นะครับเห็นบ่นี่รัฐบาลประกาศผลตัวใดของงวดเมื่อกี้ นะครับผมนี่คือรัฐบาลประกาศผลเด้อครับผมงวดวันที่30ธันวาคมนะครับบน068ล่าง36นะครับนี่นะครับสำหรับของเจ1นะครับ สำหรับ นะครับ
ตัวไหนน้องเก้าเข้าศูนย์ตัวหลักร้อย
เข้าศูนย์หลักร้อยนะครับสำหรับแลนเข้าศูนย์หลักร้อยเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับตัวเด่นของ J1 นะครับ750สำหรับงวดก่อนนะครับผมก็ถือว่าเขาบ่เต็มร้อยนะครับผมนะครับหลายท่านก็น่าจะบ่ได้กันนะครับเพราะว่าสูตร J1 นะครับสำหรับงวดนี้ J1 คำนวณเรียบร้อยแล้วบ่ครับผม
คำนวณแล้ว
ครับคำนวณเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับสูตร J1 3พลังนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า เข้าเฉพาะเลขวิ่งแต่อยู่หลักร้อยก็ยังถือว่าบ่ทันผ่านไปได้นะครับเนาะนะสำหรับงวดนี้ J1 บอกว่าปรับสูตรปรับแต่งปรับใหม่ปรับทุกอย่างเลยครับผมนะครับเอาสูตร3พลังชุด2เข้ามาซอยนะครับผมนะครับในงวดนี้ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับก็เตรียมสมุดและปากกาหรือถ้าใดแคปนะครับผมก็พร้อมแคปน้ำกันนะครับสำหรับงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 65ครับผมขออภัยว่าติดปาก 65 64อ่ะครับผมเจหนึ่งมีตัวใดนะครับผม ยกขึ้นเลยครับเจหนึ่งครับผม ให้พี่น้องเข้าได้แคปหน้าจอนะครับ แคปเด้อพี่น้องนะครับแคปได้เลยครับสำหรับสูตร3พลังเจหนึ่งนะครับ 17 มกราคม 65 เด่น 652 จับคู่ 2 ตัวบนล่าง 29 69 7 6 7 5 1 6 1 3 5 6 นะครับโอ้56เด้ออ่านติดนะครับตัวการ 8162 นะครับเจ1วิ่งเลขวิ่งของเจ1ให้ 6 กับ 2 นะครับ 3 ตัวบน 4 5 6 7 1 6 4 6 2 นะครับ267 นะครับสำหรับ FC นะครับผมก็แคปนะครับผมแคปไว้เด้อพี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับสูตร J1 นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า บ่เข่านะครับผมนะครับยังว่าบ่เข่าเพราะว่าลักวิ่งให้วิ่งศูนย์มานะครับเนาะแต่ไปอยู่หลักร้อยนะครับนี่ครับหลักร้อยคือ 068 นะครับก็ถือว่าบ่เข่าเจหนึ่งบอกว่าปรับสูตร 3 พลังสูตร 2 เต็มที่ในงวดนี้นะครับผมนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับแนวทางของเจหนึ่งสูตร 3 พลังในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับในการหยิบจับฉลากนะครับในส่วนตัวของ J1 แล้วครับผม J1 ครับแนวทางของ J1 ในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ J1 มีตัวเด่นตัวมักตัวชอบตัวใดเป็นพิเศษให้กับพี่น้อง FC บ่ครับว่าในการลงทุนนะครับเพื่อว่าสิได้ประหยัดงบนะครับหลายท่านก็งบน้อยนะครับก็อยากสิได้ตัวที่คิดว่าน่าจะเน้นที่สุดนะครับผมให้กับ FC นะครับเพื่อเพิ่นไปเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเนาะ นะครับ หลายท่านก็อาจสิงบน้อยนะครับถ้าเกิดว่าตัวที่ J1 วงกลมให้ตรงใจนะครับกับพี่น้องเฮาก็สามารถนำไปหยิบจับฉลากได้นะครับเดี๋ยว J1 เพิ่นสิมักตัวใดนะครับ J1 มัก29ครับผมนะครับตอนนี้ 29นะครับสำหรับจับคู่2ตัวบนล่างนะครับแล้วก็61นะครับ67นะครับสำหรับ เดี๋ยวใส่ขึ้นในมังเด้อสำหรับ J1 นะครับพี่น้องเฮาก็ นำไปลงทุนได้นะครับ สำหรับ3ตัวว่ามีตัวเด่นตัวหนักเลยบ่ครับ
สามตัวมีอยู่
ตัวใดนะครับฉีดให้พี่น้องเขาเนี่ยเพื่อพี่น้องเขาเอาไปวิเคราะห์แต่ว่า3ตัวนี่ก็4หางนึงนะครับพี่น้องก็บ่ต้องตัดจักตัวก็ได้เพราะว่า3ตัวนี่คันถือก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
โอ้ยยังมันถือ สองตัวก็พอละ
เน้นตัววิ่งเน้นตัวไหนครับ J1 ครับสำหรับเลขวิ่งของ J1 นะครับ
วิ่งบ่ วิ่งนี้เป็นตัววิ่งหก
ครับวิ่ง 6นะครับอ้าวนะครับสำหรับ J1 สูตร3พลังนะครับ เอาสิเด้อพี่น้องนะครับเอาตัวที่ J1 วงกลมให้นะครับผมก็คือว่า J1 วงกลมมาให้เลยนะครับจับคู่บนล่างนะครับจับคู่บนล่างเลยนะครับ29 61 67นะครับ J1 จับให้นะครับ3ตัวสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับผมนะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับ J1 จับให้2หางนะครับ4 6 2แล้วก็716นะครับก็สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะครับสำหรับ J1 สูตร3พลังนะครับเลขวิ่ง J1 วงกลมมาเลยเน้นมาที่สุดคือเลข6 6มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับหรือท่านใดนะครับอยากจะเอาตัวเด่นของ J1 นะครับไปจับเอาในหลักร้อยหลักสิบของพี่น้องเฮาก็สามารถจับได้นะครับ6 5 และ2นะครับผมนะครับสำหรับ J1 สูตร3พลังนะครับ งวดที่ผ่านมาก็บอกว่า J1 นี่หลุดนะครับเด้อว่าหลุดเลยก็ได้ครับเพราะว่าขาดไปแต้มนึงนะครับเพราะว่าให้วิ่งนะครับคือให้นี่นะครับผมนะครับให้68นะครับโอ้ให้85มาออกโอ้บ่เข้าครับถือว่าบ่เข้าครับผม
แต้มหนึ่ง
ถือว่าบ่เข้า
ไปแต้มหนึ่งมันเป็นหกเป็นหกเนาะหากับหก
ครับ นะครับลดไปแต้มนึงนะครับเนาะนะครับก็
อันนี้ก็เกือบเอาสามตัว
ใช่ครับ
นี่ไง
โอ้เกือบแตก3ตัว
มันเป็นหาใช่ไหม เป็นหกของเขา
06 โอ้มันนี่เนาะเกือบแตก 3ตัวเขาเกือบ3ตัวโตดนะครับผมนะครับเกือบ 3ตัวโตดสำหรับ
เกือบเขาตัวโต๊ดเนาะ เกือบเขาสามตัวโต๊ด
J1 สูตรที่ผ่านมาเนาะ ชอบ85นะครับนะครับ
ลดแต้ม
สำหรับงวดก่อนนะครับเด้อนี่สถิติของงวดก่อนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเก่าเด้อพี่น้องนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับท่านใดชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมนะครับในส่วนตัวของเกหนึ่งเลยครับผมขอตัวชอบที่สุดมีบ่ครับผมตัวที่ชอบที่สุดของเกหนึ่งในงวดวันที่37นะครับวันที่7มกราคม65
ตัวชอบก็61เลยค่ะ
เขียนชอบเลยครับผมเขียนชอบ61ให้เลยเพื่อพี่น้องตัดสินใจนะครับ
62นี่อย่าลืมตัวกันนะค่ะ
อย่าลืมตัวกัน
แมน
6162 ครับซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
แมน จ้ะ
นะครับซื้อขึ้นซื้อลง6162นะครับพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับเจ๊หนึ่งสูตรสามพลังนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ มิโซกับเจหนึ่งนะครับก็สามารถเติมคะแนนนะครับมาได้นะครับนี่ครับเบอร์นี่ก็เด้อครับหรือท่านใดที่อยากจะโทรเข้ามานะครับปรึกษาหรือว่ามีแนวทางเด็ดๆนะครับก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษานะครับมีหลักร้อยหลักสิบนะครับโทรถามเจหนึ่งได้กับเบอร์โทรนี้นะครับ088 934 0716ก็สามารถโทรมาสอบถามจิ้งกั้งกันเข้ามาได้นะครับว่ามีหลักร้อยหลักสิบเจหนึ่งมีหลักใดเข้ามาประกบคู่ตัวนั้นตัวนี้นะครับตรงใจกันบ่หรือจังใดแบบใดก็สามารถโทรมาปรึกษาได้รับตลอด24ชั่วโมงเนาะหรือจังใดครับ
จ้ะ แม่นค่ะ
นอนอยู่ก็รับได้ ให้แต่ว่าโทรมา นะครับผมพี่น้องก็เป็นแนวทางเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับแนวทางในงวดวันที่ 17 มกราคม 64 นะครับเด่น 652 นะครับให้พี่น้องไปจับเอาใน 652 ก็ได้เด้อครับ 625 526 นะครับเพราะว่าสูตร3พลังเกณฑ์หนึ่งนี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับเดินดีมากในจำนวนหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าบ่เข้าเต็มที่นะครับก็ยังว่ามาเข้าสู่หลักร้อยอยู่นะครับพี่น้องเขาก็สามารถแลนเวกวิ่งได้นะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับสำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะนะครับ3ตัวเกือบแตกว่าสันเจหนึ่งบอกว่านะครับ3ตัวเกือบแตก3ตัวโต๊ดนะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับผมเจหนึ่งต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้แนวทางกับ FC แบ่งปันนะครับผมเจหนึ่งมีอย่างจะฝากถึงพี่น้อง FC ที่รับชมอยู่บ่ครับที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้อยู่หน้าโทรศัพท์ตอนนี้นะครับผม
ค่ะก็ฝาก FC เนาะงวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ ฝากอีกเนาะค่ะ ฝากพี่น้อง FC ทุกคน
ครับผม
ค่ะอย่าลืมตัวกันนะคะ
อย่าลืมตัวกันเด้อนะครับ
ค่ะอย่าลืมตัวกันนะคะ
ครับเจหนึ่งย้ำมาอีกต่างหากนะครับอย่าลืมตัวกันครับขอบคุณเจหนึ่งหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับสูตรเจหนึ่งสาพรังนะครับเราก็ได้มาแล้วเด้อนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมเราจะไปต่อที่ไหนอย่างไรนะครับ1ไลค์1แชร์1ความหมายนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมอยากได้หรือเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ